ทำตาม 4 ข้อนี้พอร์ตแตกแน่นอน 1. มีอีโก้สูงจนเกินไป ไม่ได้หมายถึงว่าคุณเทรดถูกต้องมาตลอดทุกวันทุกเดือนทุกปีเนี่ยแล้วมันจะเทรดถูกต้องได้ไปตลอดนะครับ บางครั้งเนี่ยการเทรดจนกระทั่งมีความอีโก้เนี่ยสูงจนเกินไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้คุณเนี่ยพอร์ตแตกได้เช่นเดียวกันครับ
2. หูเบาเทรดตามคนอื่น เขาว่าดีเราว่าดีก็ลุยสิครับ
3. การ all in หรือว่าการเทหมดหน้าตักมันทำให้คุณเนี่ยได้กำไรมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้คุณขาดทุนได้มหาศาลจนกระทั่งพอร์ตแตกได้เช่นเดียวกัน
4. ไม่วางแผนก่อนเทรด อย่างเช่น ไม่ขาย ไม่ขาดทุน การที่เราไม่วางแผนก่อน อย่างเช่น ปล่อยไหลเลย โดยที่ไม่วางจุดทำกำไรหรือจุดตัดขาดทุน มีโอกาสทำให้พอร์ตแตกได้อย่างแน่นอน
แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะพอร์ตแตกครับ เรามีทีมงานที่ปรึกษาการลงทุนครับ แนะนำจากบล. Beyond ครับ มาคอยช่วยคุณได้ครับผม